ตามหาร้านกาแฟครับผมพี่น้อง จิบกาแฟแลภู เดินทางกลับมาได้ประมาณสิบกว่าโลแล้วครับ ยิงรถใกล้ถึงวัดแล้วผม จะได้ชมบรรยากาศแล้วครับ
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้ เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ แต่ก็ไม่เคยไปหรอกค่ะสวรรค์ โอ้หมู่บ้าน ป้าดคนไหม
นี่หมู่บ้าน
ร้านกาแฟไหม กินไป
นี่นะครับ วันมื้อนี้วันอาทิตย์คนน่าจะหลายนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปลงไปชมบรรยากาศนะครับผม ทอดแล้วพี่น้อง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ร้านจิบกาแฟแลภู เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับผมคนหลายมื้อนี้วันอาทิตย์ครับผม นี่เลยครับบรรยากาศ อยู่หลังภูครับพี่น้อง โอ้รถมอเตอร์ไซค์มีแต่คันงามๆพี่น้อง ครับผมมาเถอะ
มาแล้วเราก็จะได้ไป
มาฮอดแล้วก็มาแลกคูปองครับผม
จ้ะเอาไปซื้ออาหารแล้วก็เครื่องดื่มจ้ะ
ครับผม
ลูกค้าที่สั่งนมสดปั่นหวานน้อยได้แล้วนะครับ น้องบีมครับ น้องบีมชีสบอลได้แล้วครับ
เรายังไม่ได้
ตกแต่งได้สวยงามพี่น้องน่ามาเที่ยวครับผม บ่ไกลจากตัวจังหวัดเมืองอุดรเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นซุ้มนั่งจิบกาแฟครับผม แต่ละซุ้มนะครับ นี่ก็ยังชมบรรยากาศไปครับผม แต่ละซุ้มนี้จัดได้สวยงามมากเลยครับน้อง ในบรรยากาศอนุรักษ์ของเก่า
โตมา โตนะไปแล้ว นะไปแล้ว
มาเก็บความสวยงามครับผม โอ้งัวก็ใส่หน้ากากความมัน มอไซค์มีแต่คันงามๆเพิ่นมาเที่ยวกันครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์ มองไกลๆจะเห็นเป็นเจดีย์ครับผมพี่น้อง นะครับตรงนั้นก็จะเป็นวัดนะครับผม ขึ้นไปอีกประมาณสักห้าโลครับผม นะครับก่อน ก่อนจะถึง วัดกะมาจิบกาแฟข้างล่างก่อนนะครับ เราค่อยขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะครับผม เอาครับ พอได้หอมปากหอมคอครับผมพี่น้อง ครับผม ไปใช้ขอ จบคลิปก่อนครับผม จึงได้กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากติดตามให้ใช้กับเมตั้มนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม เอาบรรยากาศ ครับครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม